โดนช่วงสำคัญกุนซือลิเวอร์พูลเปิดใจหลังถูกลงดาบก่อนเกมพรีเมียร์ลีกบูแอตตันวิลล่าชี้ชะตาลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เยอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านพบแอตตันวิลล่าทีมอันดับ 8 ในวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้แข่งขัน 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ตอนนี้ลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 5 มี 65 คะแนนจาก 36 นัดยังพอมีลุ้นติดท็อป 4 เพื่อคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า แต่ตอนนี้ตามหลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับ 3 ที่แข่งเท่ากันอยู่ 4 แต้ม และตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 4 ที่เตะน้อยกว่า 1 เกมอยู่ 1 คะแนนอย่างไรก็ตามเยอร์เกนคล็อปจะหมดสิทธิ์คุมทีมลิเวอร์พูลข้างสนามในเกมพบแอตตันวิลล่าหลังจากโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษลงโทษแบน 1 นัด พร้อมค่าโทษอีก 1 นัดจนถึงฤดูกาลหน้าข้อหาให้สัมภาษณ์โจมตีพอนเทียนมีตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านชนะสเปอร์ 4-3 เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาว่ามีอคติกับทีมหงส์แดงกุนซือลิเวอร์พูลพูดถึงบทลงโทษล่าสุดที่ทำให้อดคุมทีมพบแอตตันวิลล่าว่า ผมคิดอยู่แล้วว่าจะมีการลงโทษแต่ไม่เป็นไรผมแค่อยากรู้ว่าเงินค่าปรับจะไปอยู่ที่ไหนถ้ามันมีเหตุผลที่ดีผมก็ยินดีจ่ายแต่ถ้า FA เก็บไว้เฉยคงต้องคุยกันใหม่หลายคนคิดว่าโทษแบนน่าจะนานกว่านี้แต่เบื้องต้นผมโดนแค่1เกมก็โอเค ผมสามารถดูเกมจากตำแหน่งที่ดีกว่าได้และผมจะติดต่อสื่อสารกับทีมงานของผมส่วนโอกาสลุ้นท็อป 4 ของลิเวอร์พูลหลังจากนิวคาสเซิลชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 4-1 คล็อปก็ตอบว่า ผมไม่เคยตั้งความหวังกับสิ่งนั้นไม่มีปัญหาผมรู้แค่ว่าเราต้องชนะเกมของเราและบางทีเราอาจจะมีโอกาสผมได้ดูเกมนิวคาสเซิลชนะไบรตันแต่ไม่คิดว่าตอนที่พวกเขาได้ประตูจะทำให้ผมรู้สึกผิดหวัง ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเมื่อแวงซองอมปานียิงเข้าไปสถานการณ์ไม่ได้อยู่ในมือของเราไม่ว่าพวกเขาจะได้รับสิ่งไหนถ้ามันเกิดขึ้นแล้วพวกเขาก็สมควรได้รับ